ผมกำลังออกมาเดินเล่นบริเวณใกล้บ้านเอ้ยเดี๋ยวนะ ร้านนี้คือร้านหนังสือเหรอ ไม่เคยเห็นเลยนะ เออสงสัยร้านนี้มันเพิ่งมาเปิดทำใหม่มั้งนี่ เดี๋ยวขอเดินเข้าไปดูก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไม่มีตังค์ซื้อหรอก โอ้โห คนก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยเขามาเลือกหนังสือ และฝั่งนี้โอ้โห มีเหมือนกัน โอเค แล้วตรงบริเวณนี้คืออะไร อ๋อ มันเป็นโต๊ะและเก้าอี้ไว้ให้นั่งอ่านหนังสือที่นี่ด้วย โอ้โห ส่วนตรงนี้ โอ้โห มันมีชั้นสองด้วยนี่หว่า ทางขึ้นโคตรสวยอะมีให้ขึ้นทั้งสองฝั่ง อ๋อ มันน่าจะมีประมาณนี้ โอเค กลับดีกว่า เข้ามาดูเฉยๆ ไม่รู้ว่าจะซื้อทำไมไม่ค่อยมีเวลาอ่าน
อ้าวนี่นี่นมนมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออเออครับผมเรียกผมเหรอครับ
เออก็ใช่ไงสิ เอ็งมีงานทำหรือยังล่ะ
อ๋องานเหรอ ยังไม่ค่อยมีครับช่วงนี้
เออเนี่ยพอดีเลยลุงต้องการพนักงานเพิ่มนะพนักงานกะดึกลุงเปิดสมัครไว้ให้หลายคนเข้ามาทำแล้วไม่เห็นมีใครมาสมัครเลย
อ๋อเหรอครับ
เออนี่นี่แล้วเอ็งสนใจบ้างไหมล่ะทำงานกะดึกเงินต่อวันดีมากเออดังนั้นลุงจะให้แกก็ไปคิดก่อนนะเดี๋ยวเย็นนี้ตอนหนึ่งทุ่มค่อยมาหาลุงก็ได้เออถ้าเกิดแกสนใจอะนะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากๆครับลุงเดี๋ยวผมกลับไปคิดดูก่อนนะครับ
เออเออสนใจก็มาหาลุงด้วยตอนเย็น
เอออะไรวะก็แค่มาดูร้านเปิดใหม่เฉยๆได้งานทำเว้ยโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้กลับบ้านไปก่อนแล้วกันลุงแกบอกว่าถ้าเกิดเราสนใจก็ค่อยมาหาแกหนึ่งทุ่มวันนี้เดี๋ยวงั้นกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไว้ก่อนโอเคเดินมาถึงหน้าบ้านละโชคดีอีกแล้ววันนี้เดินเฉยๆได้งานทำโอเคถอดรองเท้าเดินเข้าไปเปลี่ยนชุดในบ้านก่อนไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อที่บ้านเพิ่มแล้ววะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนโอเคเรียบร้อยคิดว่าจะเก็บเงินซื้อรถใหญ่ไว้ขับเลยดีกว่ามั้งตกแต่งทำบ้านก็น่าจะเกือบโอเคแล้วแหละโอเคใส่รองเท้าเอ้ยเดี๋ยวดูเวลาก่อนตอนนี้กี่โมงแล้ววะเออตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงยี่สิบนาทีแล้วนี่หว่าโอเคเดี๋ยวขอดูน้ำมันก่อนอ่ายังได้อยู่ครึ่งถังเดี๋ยวงั้นไปหาขับรถเล่นรอเลยแล้วกันเดี๋ยวถึงเวลาหนึ่งทุ่มค่อยแวะเข้าไปที่ร้านของแก ไปทำงานร้านหนังสือเอ้ยครั้งแรกเลยนะเนี่ยคิดว่ามันคงไม่ยากหรอกมั้งเป็นกะดึกมันคงน่าจะรอลูกค้ามาเช่ามาซื้อหนังสือละมั้งโอ้โหขับซะเพลินเลยหนึ่งทุ่มแล้วนี่หว่าโอเคเดี๋ยวแวะจอดเข้าไปหาลุงก่อนไม่รู้อยู่ไหมเนี่ยรถเริ่มน้อยแล้วลูกค้าน่าจะไปหมดแล้วโอเคถอดกุญแจรถเดี๋ยวเดินเข้าไปหาลุงข้างในก่อนเออลุงครับผมจะมาทำงานนะผม
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วไอ้หนุ่มคนนี้นี่เองสนใจเหรอ
ใช่ครับผมผมสนใจมาทำงานครับต้องทำอะไรบ้าง
เฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกถ้าแกสนใจจะทำวันนี้ก็ไปเปลี่ยนชุดทำงานได้เลยพวกชุดเสื้อผ้ามันอยู่ห้องข้างๆตรงนี้นี่แหละ
ครับผมดังนั้นผมเริ่มทำวันนี้เลยนะครับ
โอเคตอนนี้เองก็ไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
ครับผมขอบคุณครับลุงโอเคแกบอกว่ามันอยู่ตรงนี้อ๋อนี่ไงแล้วก็ตู้เสื้อผ้าโอเคเปลี่ยนเรียบร้อยโอ้โหชุดพนักงานมันเป็นลายขาวดำนี่หว่าโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเดินไปหาลุงก่อนมันต้องทำอะไรบ้างอุ้ยพอดีเลยเออลุงครับผมต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ยก็กดกระดาษการทำงานก็วางไว้บนโต๊ะนี่ไงโต๊ะข้างในห้องที่เองไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเมื่อกี้อ่านให้มันเข้าใจแล้วก็ทำตามด้วยล่ะเองต้องเฝ้าอยู่ที่นี่คนเดียวคืนนี้งั้นลุงกลับก่อนนะหนึ่งทุ่มละ
อ่ะอ่ะลุงอ่ะอ้าวลุงไปแล้วไม่บอกอะไรสักคำเลยเราขอดูเวลาอีกทีก่อนตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ยหนึ่งทุ่มสิบหกนาทีแล้วนี่หว่าโอ้โหคิดว่าจะมีพนักงานอยู่ไม่ใช่นี่หว่าเออช่างมันเถอะเดี๋ยวไปอ่านกฎที่ลุงแกเอาวางไว้บนโต๊ะเลยดีกว่าอุ้ยปากสั่นอากาศเย็นๆนะเนี่ยโอ้เขาเปิดแอร์ด้วยนี่หว่าโอเคเดี๋ยวงั้นลองไปอ่านดูซิว่ามันต้องให้ทำงานอะไรบ้างกฎการทำงานที่ร้านขายหนังสือตอนกลางคืน กฎข้อที่ หนึ่ง เมื่อคุณเดินสำรวจพื้นที่ภายในทั้งหมดก็จงเดินให้ชิดชั้นวางหนังสืออยู่เสมอ อย่าได้คิดที่จะเดินระหว่างชั้นหนังสือโดยเด็ดขาด กฎข้อที่ สอง ในขณะที่คุณนั่งอยู่บนโต๊ะ ห้องพนักงานต้อนรับลูกค้า หากว่าคุณได้ยินเสียงเคาะที่ดังมาจากกระจกหน้าต่างด้านหลังของคุณก็อย่าไปสนใจมันล่ะ กฎข้อที่ สาม ในบางครั้งคุณอาจจะได้ยินเสียงบางอย่าง ที่น่าสยดสยองที่ดังมาจากชั้น สอง หรือไม่ว่ามันจะดังหรือแปลกแค่ไหน ก็อย่าขึ้นไปดูไปเช็คข้างบนเด็ดขาด กฎข้อที่ สี่ เมื่อถึงเวลาตีสามสิบห้านาทีคุณจะได้เห็นผู้ชายร่างใหญ่ในชุดสูทผ้าขาวที่จะเดินผ่านหน้าห้องบริการลูกค้าไปให้คุณรีบหาที่แอบหรือที่ซ่อนตัว แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินออกไปจากห้องสมุดนี้เอง ขอให้คุณโชคดีกับการทำงานคืนนี้ โอเค การทำงานเข้าใจละ โอ้มีทางดับเพลิงด้วย เออเดี๋ยวงั้นตอนนี้ทำตามกฎข้อแรกไปก่อนเลยแล้วกัน เดินสำรวจเช็คบริเวณแถวๆนี้ให้หมดดูก่อน ทั้งชั้นล่างและชั้นบน โอเค คิดว่าชั้นล่างมันคงไม่มีอะไรแหละ แล้วมันปิดแล้วเหรอวะทำไมมันไม่มีคนเลย เพิ่งสองทุ่มสิบแปดนาทีเอง โอเค เดินขึ้นมาเช็คชั้นบนครั้งแรกเลยนะเนี่ย โอ้โห ถือว่าสวยอยู่นะ มีต้นไม้และตกแต่ง เฮ้ย แล้วก็มีโต๊ะเก้าอี้ไว้นั่งอ่านหนังสือด้วยนี่หว่า ร้านขายหนังสือก็หนังสือจริงๆเลยเนาะ มีหมดเลยเนี่ย ทุกชั้นมีแต่หนังสือให้เช่าให้อ่านเต็มเลย แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นหน้าต่าง ถ้าเกิดตอนเช้านี่วิวดีนะ โอเค ข้างบนไม่มีคนก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ โต๊ะซ้ายขวา โอเค งั้นเดี๋ยวลงไปข้างล่างเลยแล้วกัน แล้วเราจะหาทำอะไรดีวะตอนนี้ ยังไม่รู้เลยว่าร้านมันเปิดมันปิดกี่โมงเนี่ย ลุงเจ้าของร้านแกก็ไม่บอกซะด้วย เออ คิดว่ามันน่าจะมีแค่นี้แหละ ให้เดินสำรวจมันก็น่าจะมีแค่นี้ เอ้ย ตรงนี้เกือบลืมเลยห้องบริการลูกค้า มีเอ้ยหนังสือ น่าจะลูกค้าเอามาคืน เดี๋ยวฝั่งข้างหลังมีกระจกด้วยนี่หว่า เออเออเออเอาไว้สอดส่องดูลูกค้าเผื่อขโมยของ เอ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีป้ายนี่หว่า ป้ายอะไรวะ ข้อปฏิบัติในการเข้าใช้บริการร้านขายหนังสือ ข้อที่ หนึ่ง เมื่ออ่านหนังสือเสร็จสิ้น ให้นำไปวางไว้บนชั้นวางหนังสือเหมือนเดิม ข้อที่ สอง ไม่ส่งเสียงดัง อันเป็นการรบกวนคนอื่น ข้อที่ สาม ไม่นำอาหารเครื่องดื่ม หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเข้ามาในร้านขายหนังสือ ข้อที่ สี่ ไม่สูบบุหรี่หรือเสพติดใด ๆ ในร้านขายหนังสือ ข้อที่ ห้า ไม่ขีดเขียนตัดฉีก หรือทำลายหนังสือทุกประเภท อ๋อเข้าใจละกฎของพ่อลูกค้าเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองกลับไปเช็คดูห้องนี้อีกทีก่อนเฮ้ยเสียงมีคนมา
เออสวัสดีค่ะ
เอ้าสวัสดีครับผม
เออจะมาขอเช่าหนังสือได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับผมเชิญไปเลือกดูเลยครับ เดินไปแล้วลูกค้าคนแรกเฮ้ยเริ่มแรกคิดว่าลูกค้าน่าจะไม่มาแล้วนะ ยังมีอยู่นี่หว่า โอเค แสดงว่าร้านนี้มันยังไม่ปิด เดี๋ยวงั้นปล่อยให้เขาเลือกหาหนังสือดูไปก่อน ตอนนี้เดี๋ยวขอไปอ่านกฎข้อต่อไปไว้เลย เออต่อไปกฎข้อที่ สอง ในขณะที่คุณนั่งอยู่บนโต๊ะ ห้องพนักงานต้อนรับลูกค้า หากว่าคุณได้ยินเสียงเคาะที่ดังมาจากกระจกหน้าต่างด้านหลังของคุณก็อย่าไปสนใจมันล่ะ เออโอเค เข้าใจละ ข้อนี้ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจมันสินะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้ารอ ครับผมครับผมมาแล้วครับ ขอโทษที่ทำให้รอนานครับ
เออฉันเอาเล่มนี้ค่ะและกับบัตรประจำตัวค่ะ
ครับผมขอบคุณที่มาใช้บริการครับ ไปแล้วลูกค้ารายแรก อ๋อแสดงว่าที่นี่ใครจะมาเช่าหนังสือ ต้องมีบัตรประจำตัวเป็นของตัวเองด้วยนี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวนะกฎข้อที่ สอง มันบอกว่า ตรงกระจกตรงนี้ถ้าได้ยินเสียงใครมาเคาะอย่าไปสนใจ ใครจะมาเคาะวะ เออช่างมันเถอะเดี๋ยวไปหานั่งเล่นโทรศัพท์รอลูกค้ามาอีกก่อนเดี๋ยวจะนั่งเปิดดู YouTube รอ เออพวกซีรีส์กฎแปลกๆ Free Fire เนี่ยก็สนุกอยู่นะ เอาไว้ดูคลายเครียดดีว่ะ แบตโทรศัพท์ก็เตรียมมาไม่เยอะนั่นแหละเหลือ สี่สิบ
สิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยเดี๋ยวนะใครมาเคาะกระจกวะเดี๋ยวขอออกไปเดินดูก่อนใครมาเคาะกระจกวะอ้าวมันก็ไม่มีใครนะแล้วเสียงกระจกมันดังได้ไงวะอุ้ยตกใจหมดสวัสดีครับลูกค้ามาตอนไหนครับเนี่ยไม่ได้ยินเสียงเลยตกใจอะไรพ่อหนุ่มอย่างนั้นลุงไปขอไปดูหนังสือชั้นบนนะครับผมเชิญเลยครับลุงโอเคลุงคนนี้แกใช้ชั้นบนอันนี้ลูกค้าคนที่สองเดินขึ้นไปละเออแล้วตอนนี้เราจะทำอะไรดีวะชั้นตรงนี้ก็มีแค่กล่องเปล่าๆไม่มีหนังสือใส่ตัวข้างๆโอ้โหหนังสือตรงนี้เต็มเลยนี่หว่าแล้วมันต้องเอาไปจัดออกตามล็อกไหมเนี่ยเออนี่นี่หนุ่มไม่หนุ่มครับผมมีอะไรครับลูกค้าเออเดี๋ยวงั้นลุงขอตัวกลับก่อนนะไปละอ้าวอ้าวอะไรวะอยู่ดีก็เดินไปเลยอะไรวะคุณลุงลูกค้าคนนี้โคตรงงเลยเดี๋ยวงั้นขอเดินดูไปเช็คข้างบนซิเขาไปทำอะไรข้างบนวะอะไรวะลุงคนนี้เข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็เดินออกไปท่าทางลุงเมื่อกี้เหมือนรีบเลยแฮะโอเคเดินขึ้นมาข้างบนไหนวะแกนั่งตรงไหนวะหรือว่าแกนั่งตรงฝั่งกระจกข้างหน้าวะขวาไม่มีอ๋อซ้ายนี่ไงโอ้โหนั่งตรงมุมสุดเลยนี่หว่าหรือพวกหนังสือออกมาแล้วก็ไม่เก็บด้วยโอเคเดี๋ยวเก็บขึ้นไปเอาวางไว้ตรงชั้นแถวๆนี้แหละอ่ะอะไรวะลุงเมื่อกี้โคตรงงเลยเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็เดินออกไปเออลงมาข้างล่างแล้วจะทำอะไรต่อดีวะตอนนี้โอเคมันน่าจะไม่มีอะไรทำแล้วดังนั้นไปอ่านกฎข้อต่อไปไว้เลยแล้วกันเอ่อไอ้กฎต่อไปกฎข้อที่สามในบางครั้งคุณอาจจะได้ยินเสียงบางอย่างที่น่าสยดสยองที่ดังมาจากชั้นสองหรือไม่ว่ามันจะดังหรือแปลกแค่ไหนก็อย่าขึ้นไปดูไปเช็คข้างบนเด็ดขาดโอเคเข้าใจเลยไอ้กฎข้อนี้ถือว่าข้อนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ชั้นบนเดี๋ยวตอนนี้กลับไปที่ห้องบริการลูกค้าใหม่ก่อนโอเคเข้ามาข้างในเดี๋ยวลองเอาหนังสือย้ายไปเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่มันกระดาษอะไรวะใบการทำงานของพนักงานบริการหนังสือที่ลูกค้าเอามาคืนหรือมันวางไว้บนโต๊ะให้นำกลับเข้าไปที่ชั้นวางหนังสือเหมือนเดิมและจัดไว้ให้เป็นระเบียบอ๋อโอเคงั้นก็เอาหนังสือพวกนี้ไปจัดไว้นะสินะโอเคหยิบมาเรียบร้อยแล้วจะต้องเอาไปจัดยังไงวะเนี่ยอ๋อตามชั้นแต่ละฝั่งมันมีหนังสือวางไว้อยู่นี่หว่าเอ้ยเดี๋ยวนะแล้วก่อนหน้านี้มันไม่เห็นมันอะไรมาวางไว้ตรงนี้นะอันที่สองใส่ไปโอเคแล้วก็ล็อกอันที่สามอ๋อนี่ข้างหน้าเลยอะไรเนี่ยหนังสือนิตยสารโอเคใส่เรียบร้อยแล้วฝั่งทางนี้มีอีกไหมไม่มีน่าจะมีสามอันแค่นั้นแหละเอออะไรวะเพิ่งรู้ว่ามันมีหนังสือทับกระดาษไว้ด้วยถ้าเกิดเราไม่ได้หยิบหนังสือเล่มนี้ออกมันก็มองไม่เห็นกระดาษเลยนะเนี่ยเออช่างมันเถอะเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงมันดังมาจากชั้นบนนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรจะบังเอิญขนาดนั้นตามกฎที่มันเขียนไว้เป๊ะๆเลยเสียงมันเหมือนมีคนอยู่ข้างบนน่ะเออดังนั้นช่างมันเถอะตามกฎมันบอกว่าไม่ต้องไปสนใจอะไรมันเดี๋ยวงั้นกลับเข้าไปในห้องบริการเหมือนเดิมจะทำอะไรต่อดีว่าตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวนั่งเก้าอี้เล่นโทรศัพท์รอเวลาไปก่อนเดี๋ยวขอนั่งดู TikTok ข้ามเวลาไปก่อนผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปได้ไม่นานมากจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครเดินมา
สวัสดีค่ะ จะมาซื้อหนังสือค่ะ
อ๋อลูกค้าสวัสดีครับผมสนใจอยากได้หนังสือเกี่ยวกับอะไรก็เชิญไปเลือกดูได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคลูกค้าเดินไปละตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะทำไมมีแต่ผู้หญิงวะลูกค้าเออช่างมันเดี๋ยวไปดูลูกค้าก่อนเขาไปเลือกตรงไหนอ๋อเลือกฝั่งทางนั้นโอเคงั้นปล่อยให้เขาเลือกไปเดี๋ยวงั้นไปอ่านกฎข้อต่อไปไว้เลยแล้วกันเอ่อกฎต่อไปน่าจะข้อที่สี่อะนะ
เออพนักงานคะพนักงานอยู่ไหมคะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เสียงลูกค้านี่หว่าครับครับครับอยู่ครับผมโอ้โหลูกค้ายืนรอเดี๋ยวเข้ามาข้างในก่อนโอเคครับลูกค้ามีอะไรให้ผมช่วยครับ
เออที่นี่มีหนังสือการ์ตูนไหมอยากจะเอาไปให้ลูกชายอ่ะ
อ๋อมีอยู่ครับชิปหายละชั้นหนังสือการ์ตูนมันอยู่ชั้นสองชั้นบนซะด้วยอ่ารบกวนลูกค้าเราอยู่ตรงนี้ได้ไหมครับเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ครับ
อ๋อได้ค่ะรีบๆมานะคะ
ครับครับครับผมโอ้โหเราต้องขึ้นไปชั้นข้างบนด้วยไม่รู้ว่าข้างบนมันมีอะไรนะตามกฎมันก็บอกว่าไม่ต้องขึ้นไปดูก็ได้แต่นี่มันจำเป็นต้องขึ้นไปว่ะเดี๋ยวขอค่อยๆย่องไปดูทีละอันเอ่อมีใครไหมมันก็ไม่มีใครนะเว้ยแล้วเสียงก่อนหน้านี้เหมือนมีคนยืนคุยกันว่ะโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวมาเอาหนังสือการ์ตูนไหนวะอ่ะหยิบเล่มไหนก็หยิบไปก่อนเลยแล้วกันไปกลับละเฮ้ยน่ากลัวรู้สึกขนลุกเลยว่ะขึ้นไปข้างบน โอเค ลงมาข้างล่างแล้ว ลูกค้ายังยืนรอที่เดิม ไป เรารีบเอาหนังสือไปให้ลูกค้าก่อน ลูกค้าครับมาแล้วครับ เอาหนังสือการ์ตูนแบบนี้ไหมครับผม
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะพอดีเป็นลูกชาย
เอ่อการ์ตูนเล่มนี้เล่มละเจ็ดสิบบาทครับผม
อ๋อค่ะนี่ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณที่มาใช้บริการครับ โอเค ลูกค้าคนนี้เดินออกไปละ โอ้โห ก่อนหน้านี้หัวใจเต้นอย่างแรงเลย นึกว่าขึ้นไปจะไปเจออะไรแล้ว โอเคดังนั้นไปอ่านกฎข้อที่สี่ต่อเลยแล้วกัน เมื่อกี้ไม่ได้อ่าน แล้วก่อนหน้านี้มันเป็นเสียงใครวะ ขึ้นไปข้างบนก็ไม่มีใคร เออช่างมันเถอะ เอ่อ ต่อไปกฎข้อที่สี่ เมื่อถึงเวลาตีสามสิบห้านาที คุณจะได้เห็นผู้ชายร่างใหญ่ในชุดสูทผ้าขาวที่จะเดินผ่านหน้าห้องบริการลูกค้าไป ให้คุณรีบหาที่แอบหรือที่ซ่อนตัว แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินออกไปจากห้องสมุดนี้เอง โอเคกฎข้อนี้เข้าใจแล้ว ไม่ได้ขึ้นไปชั้นบนก็ดีแล้วแหละ เอ้ยเดี๋ยวขอเช็คดูเวลาก่อน ตอนนี้มันเป็นเวลากี่โมงละ เออ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งสามสิบเอ็ดนาทีแล้วนี่หว่า เร็วจังวะ โอเค กลับเข้ามาในห้องบริการเหมือนเดิม เดี๋ยวงั้นขอเล่นโทรศัพท์เลยแล้วกัน ไม่มีอะไรทำจริงๆละ ตอนนี้ก็น่าจะรอลูกค้ามาอย่างเดียวแล้วนะ จะเล่นอะไรดีวะ เล่นเกมก็ไม่ได้เน็ตช้า
เอานี่ไอ้หนุ่มพี่จะมาซื้อหนังสือวะนะ
เฮ้ยคนมา ครับผมสวัสดีครับลูกค้า ลูกค้าอยากได้หนังสืออะไรก็เชิญเลือกดูเลยครับ โอเค ลูกค้าคนนี้ไปแล้ว ไม่รู้ว่าคนที่เท่าไหร่ จะมีลูกค้ามาอีกไหมเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามแล้วเฮ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ยเดี๋ยวนะ ใช่คนที่เราอ่านกฎข้อที่สี่ไว้ไหมวะ ที่เขาจะใส่ชุดสูทสีขาวอ่ะ ไม่รู้เลยว่าเมื่อกี้ใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยวขอไปเช็คเพื่อความปลอดภัยก่อน เดี๋ยวขอดูชัดๆใช่ไหมวะ โอ้โหชัดเจน เรากลับเข้ามาข้างในเหมือนเดิมก่อน แล้วจะไปแอบที่ไหนวะ และอย่าให้เขาเห็นด้วย ยืนแอบตรงหน้าประตูนี่ โอ้โห เดินมาพอดีเลย เชี่ยใช่คนใช่ไหมวะเนี่ยทำไมเสียงขนลุกจังวะ อุ้ยไปแล้ว เดี๋ยวแอบตรงมุมข้างในประตูนี่ก่อน โอ้โห ฟังไปฟังมาก็น่ากลัวเหมือนกันนะอุ้ยเขาวิ่งผ่านประตูชิบหาย เดี๋ยวเดินมาแอบส่องตรงกระจกอุ้ยเขาเดินไปหาลูกค้าอีกคนนึงว่ะ ไม่รู้ล่ะ ตอนนี้ขอไปย้ายไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน อย่าหันหน้ามานะ โอเค เข้ามาข้างใน เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องปิดประตูไว้ด้วย โอเค เรียบร้อย ก็ดูสีผิวเมื่อกี้เขาก็เหมือนคนนะ แต่ว่าเสียงมันออกน่ากลัวว่ะ เฮ้ย แล้วไอ้ลูกค้าคนแรกที่เดินเข้าไปซื้อหนังสือนี่จะรอดไหมเนี่ย เออเฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวข้างบนอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแอบเข้ามาข้างในก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเฮ้ย ปีนขึ้นมาได้ไงวะอุ้ย อย่าเห็นนะวิเดี๋ยวขอนอนแอบตรงมุมห้องนอนไปกับพื้นเลยดีกว่า ผมคิดว่าจะนั่งเล่นโทรศัพท์เงียบๆตรงนี้ไปก่อน โอ้โห นั่งเล่นโทรศัพท์ซะเพลินเลย ตรงนี้มีคอมด้วยนี่หว่า เราขอเปิดเช็คดูก่อนมันเปิดได้ไหม เอาเฮ้ย คอมตัวนี้เปิดได้นี่หว่า จะเล่นอะไรดีวะ เอาเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใครมาเคาะประตูวะตรงเนี้ย เคาะประตูซะเร็วเลยเมื่อกี้ใครวะ ไม่มีเสียงด้วย แต่ข้างนอกไม่กล้าออกไปแน่นอน นั่งเล่นอยู่ข้างในจนกว่าจะเช้าเลยละกัน เราเปิดคอมดูต่อ เดี๋ยวหาเล่นเกมออนไลน์ข้างในนี้อยู่เงียบๆไปก่อน
โอ้ยนี่หนุ่ม
เอาเฮ้ย ใช่เสียงพนักงานไหมวะ
เด็กใหม่อยู่ไหมเนี่ย เปิดประตูให้หน่อยเช้าแล้ว
ครับผมอยู่ครับ เดี๋ยวขอเปิดเช็คดูเวลาก่อนตอนนี้กี่โมงละหกโมงสิบเก้านาทีแล้วนี่หว่า โอเค เปิดออกมาข้างนอกครับพี่สวัสดีครับผม
เออเออเองได้ดูเวลาไหมล่ะตอนนี้กี่โมงแล้ว
อ๋อตอนนี้หกโมงแล้วครับผม
เออนั่นแหละเริ่มงานของเองแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลย
ครับพี่ขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวพี่ไปจัดของก่อนเดี๋ยวหัวหน้ามา
โอเคเข้ามาในห้อง อ่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยเป็นชุดเดิม เออแล้ววันนี้หัวหน้าคนเมื่อวานไม่มาเหรอวะ เออพี่ครับเจ้าของร้านที่นี่ไม่มาเหรอครับ
โอ้เดี๋ยวแปดโมงกว่าๆเดี๋ยวเขาก็มาแล้วล่ะ
อ๋อ งั้นผมกลับบ้านก่อนนะครับ
เออเออโชคดีล่ะ
โอเค ออกมาข้างนอกจะไปไหนต่อดีวะ โอเค คงต้องกลับบ้านก่อนแหละอันดับแรก โอ้โห น้ำมันรถใกล้จะขีดแดงแล้วนี่หว่า ไปกลับไปรอที่บ้านรอหัวหน้าโอนตังมา
เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อผมต้องมาเป็นพนักงานร้านขายหนังสือหนึ่งคืน ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ตอนนี้มีเสื้อลายกฏแปลกๆแล้วนะ เสื้อยืดสีขาวผ้านุ่มๆ ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่งฟรีนะจ๊ะ สามารถติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ แอดไลน์และ Facebook หรือว่าง่ายๆ ด้านล่างคลิปนี้ มีลิงก์ให้กดสั่งซื้ออยู่ และมีความลับอีกหนึ่งอย่าง คนที่สมัครสมาชิกช่อง OverTD และคนที่ติดท็อปเมนต์คนแรกของคลิปวิดีโอกฏแปลกๆ จะมีเปอร์เซ็นต์ส่วนลดการสั่งซื้อเสื้อ ถ้าใครสนใจอย่าลืมมาสั่งซื้อเสื้อกันเยอะๆนะครับ วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง OverTD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OverTD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกฏแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ
Yes!